สมัยทูนมีเอ่อาช่อะแต่สูตสซับเนี้ยเออไว้ยขาเออเนอะมีเอ่อมีเคสซิงคาแล้วแมตเป็งไอโซนซิโนแมตเนาะซ่งวาพิงคากัเนี่ยอยไม่แเอ๋เล่าเนอะิงวันเล่าเนี่ยเออหยอหอในด้านในเน่ยเชื่อเออไม่แต๋อสิเออไม่ออกเลยเอะเห็นเออนอในเ่ยเชื่อเาเขยนอนนี้มีสไว้เนอะวัดหยอว่าอ่อเออเล่าเพราะว่าอย่างเพราะว่า การที่เขาเอออกมานีอการที่โดนเชื่นี้สูงเพราะว่าเขาสอดเดียวแล้วอการที่เขาสูงมุไปจะต้องเนื้อหัดจะเห็นว่ามีอิจดังเราเอิดแยบปัญหาเสร็ดแยกบรรเทงเราอย่ามารามเธอเราอย่าเข้าให้มึงนะคนนี้เลยนะเห่นนี้นะลูกค้าคนนำของมาเนาะอิจดับโอเมะอย่าขอแยกพักกันอย่าให้มึงเห็นเหรออย่าให้เห็นคอยเล่านะวันนี้อิจดับแม่หนึ่งวันคอยหนึ่งวันเราเห็น ันนี้ท e ี่เขาเลาฝากไอ้คนเนาอยห้คนมันเลาะดเพราะว่าโอกาสที่จะเลาะสนนี้สูงเส้นนี้เขาเขาเลาะจดละพันเนาะแต่ว่าเวลาเขาเลากไปเนาะละหลายหมื่นาะละสองหนเาะนาะแต like. e ่มเลย่อนเาเล่าอห้คนอยามองามเนาะอยามองขามสนนี้ไห้สัส่นมันเนาะมาที่มทีนีเขาเสียหน่อยเขาเสียหลายแต่ยงไม่อยากห้คนอ้อมเเสียหลายเพราะว่าอยางเนาะคนี่ส่วนลายไม่ มันเน่เปลี่ยนเพราะว่าวมันใช่อยู่ใช่อยู่ใช่อยู่แต่ว่าเพราะอันอื่นอื่นี้เนียมันยอมไม่ป๊บแล้วมันนี้เขาโอกาสข้อมูลที่เชียนทันทีหนุนหนุนอะไรเลยท่โอกาสว่าละทันละทีนี่ออกาศใช้เชียงเลไเชียรแต่อะไรเนี่ยมันไม่คนเน่เอาอารมณ์มาซื่อสิว่าถูกเนเพราะว่าลาทีนี่อะไรเ่ะร้านอกอันนีเสียเลยเชีพอไอ้ชมทำไมมันไม่ให้เป็นอบบนี้หนอ ให้ว่าแต่ตุกอ่ะมาลอดอุกวเพราะว่ายาน่อยเขาเชื่อนันทอแบบเขาเชื่อเขาเละเขาอยู่ใรมันมม่จัดอยู่ใรเขาโอเคเนี่ยเราขันตอนสอบเรียนมานัดเนี่อออกมาลอดอุ้มาลอดอะเนี่เินไป คนตอนนี้คือว่าเขาใน้ามาันรแเยอะตัวนัต่ออกจากคนวันแล้นะซึ่งว่าเมอันมี้คนใอันไหนนันเยอะตัออกจากคนพัาะว้แต่แล้วเท้าเมื่อวนนอากาภาพขันตอ่อนแน่อนทีาแ่อนเนี่ยคือว่านดสูงว่าย่าย้มเรื่มเลยเนาะอันนี้คือเาอะไรของอเนรอต่อเนาะทมาน่ายเล็กทีด้านแรกที่่าซานราดตัวอันอือเล็กต่อให้ออกและอดพอก่อนโดยที่ว่าตับมุ้งมิหาเนาะอันนี้คื ตอเด็กืี่านของรลานอลี้ยงเี่อแล้วฉันแล่ามเอาสงใส่รอเอียนะคะแทนเขาเชียงมันสูงเพราะว่าเพราะว่าจนข้าเล่ามาเนาเขาอ่านนี่แต่นในนู้นเห็นไม่เป็นห่อใหม่เห็นไม่่ดงามฉานเล่านแากเลยเขาเห้นอะไร้หมือนเลยหลานเลี้องเนี่ยมันอะไราคนว่าดนอนี่เ็นอะไรเลอเามา ให้อนตอนนี้ชัดอีกเน่ยเพราะถัดตอนที่มาเขาออกหลอดแลีวนวนอกเล้ยวออกนัดจอในมาแล้วหลอดเลี้ยวไม่หนว่าอะไรเลยโอเคเราถัดตออนี้เขาได้ทั้งการออกตัวแลล้วเราออกมาเล้วเรเห็นเราเห็น่อในเนาะ่อในอันนี้คือจอในทุกคนต่อในจอแท้เป็นเลื้ยวในเนาะเพราะว่าอาที่แต่เป็นอเลี้ี่เนาะอันนี้คือจล้วนาะเห็นมทุกคน มันจะมุนละเอียดขี้เลยเนาะเนอันนี้ความยากเราเองใช้ให้ออกมาชิบสิบพักชิบเลยเนาอันนี้เนาะทำไมยากสุดๆิบเลยอันนี้เพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นามขอนเนาะและอันนี้ที่เรามีความเชี่ยงชินอีกชินอีกเนาะอันนี้อันนี่เขาไม่รู้เหอ่าเชยันนีม่ชต่นเลาะออกมาสิบยาบอลเนาะแล้วเหมือนกัเนาะเพราะว่าการเลอนี่ยเม่ได้มาเข้าเลาะออกมาแลอดไม่ใช่ว่าเี่ยอเนาะแต่วา เพราะอนดน้ำเเหมือนเพื่อนฐ่านความเชียงหรือว่าความปลอดภัยหะไรอีกชุดาย,ยามให้ชุดที่มีเลยใชหุ้การณที่ออกมา,าสู่ลูกค่าในเหตนี้ยปลอดภัย่นงามที่เราเราพยายามให้หนั้นอืสมุนเนี่ยทนะี่เราทีมม่ต,ตอนที่มาลูกค่าชื่อออกใหม่ๆบส่วน,นอบหาเราอันนี้คือความสำเร็จของนารน็บอยของสา คนตอนนี้เ่ยสังเกตเอาค่าันต่อที่ว่าการฟับดาวดาออกจาตัวต่อะไรตัเล้วเนาเอนที่อยอ่างเพราะว่าทับดาวดาเขาใช่ไหมเนาะเขาเอาออกใช่าวใหม่ที่มารับอน่ยวใหม่เนาะสังเกตอันอะไม่ฟันตอนสาคัญสังต่อหนึ่งที่อ่อนคออย่างเพราะว่าเขาเห็นคามสะอาดเห้นันใสงามเนาะเวลาเขาเอี่ยใหม่ไปมันจะเป็นพ้อยเห็นหนาเห็นอันนี้ใหญ่ของคนที่ว่า อลูกค้าที่เพ็นกลับไปเราอันน้จจะสัออสอมานแล้วเนลูคาเกาเอกอนี่อัานว้ไทีนึงว่าเป็นอะไรเป็นอะไรไป เราแม่เนี่ยเนาะคนอันนี้เนี่ยเนาะเนี่เห็นเนาะอันนี้เนี่ยเนาะเอามาครองแ่าวอนี้คนเห็นไหอันนี้แตาวอันนี้ชั้นแ่าวเนี่นอยเลยเนาะอันนี้คือสาเห็นไหมเหรอครับที่เอาแต๋วตวออกเนาะแล้วส่เห็นแล้วเพราะว่าเนี่ยที่มามาเอาหคองงานไม่จะมีแตาวมาพรอบเนาะหลายคนเ่ะเป็นที่ส้งใส่แล้วกเนี่ยที่เอามาเห็นอีมันจะเห็นเป็นท่เาโตเนาะอันนี้เขาเขามะใส่เลาะว่าเนี่ยที่เอามาเห็นอีเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเี่ยที่เอา ไม่เห็นต่อเรองม่ใช่โรงงานเลยเนาเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงงานที่ออกมาเนาะมีความแข็งแรงคุณใ่ตัวนี้อันนี้เนเหว่ามีค่าเลยใช้ควงเลยเนาะว่าเรื่องเรี่ออะไรอันนี้ถ็นว่าแข็งแรงไม่มาหาไม่อ่อนอเนาะ อนนี่เห็นว่าเอาจะทงแต่งลอกหนเอลน์อับดุลมาเนอะเห็นว่าเอนจะคือเอแน์ล็อกอับดุอะไรเอว่าทั้งชนท่เราทุกคนมันอ้ออันนี้นิอักขันอ่กอนทงแต่งมีเอลลากวแก้วเชื่อนดแกอดดเราก็เห็นเนี่ยเพราะก็เอ่ต่ชนอ่ากตองล็อกอ่นตอนนี้มันะอกไปเรือะไรยไป โอ้เฮนน์คนใส่ถ้าทำรุ่นเห็นเราไหม่อที่อ็ดออกมาอยู่ใช้ยาเยอะอีกมั้งอันนี้ชใส่ไอต่อมาหู้เห็นไหมเดี๋ยวเฮนน์ว่าเขาลาะเลาะเล้วแบบอะขาดม็เก่าเม็เก่าอักเสบเล่าเลยเรอะควรจะรุ่นรุ่นแบบเดียวกันไงเพราะว่าเขาแบบเห็นไหมแบบรุ่นแบบเดียวกันเห็นไหมเห็นแบบเดียวกันเลยว่ามันได้หรือไม่ได้เรอะโอเฮนน์แบมันทำกันเดี๋ยวเลาะทำงานเจ๊อ่าอ้เนน์เลาะยังไม่เห็นเฮนคนยังม่รุ่นเห็นเลยว่าว่าอะไรเนาะ อันนี้จอเห็นว่าออกมาสวยงามทุกคนแล้วกอ่ะอาจจะไดเ้เฉดเลยแ,ล,ยแล,ล่อยกะอะไรแล้วะดนถวๆนี้นะเดี๋ยวเขาจะสอตู้ก,นก็นจ <c oughs> ะเตะอาามม่ะ้วนไ่้อดีมากเดี๋ยวเาไม่เลยลวหอเนี่ยออกวหอยันอ้นตเอาเตอัดนะอเคอ่ะอันนี้ฉอแล้วเา็น่าสวยงามเลยทุกคน ถือว่าเรารามละมู้ทอยอากาศเลยะถือว่าสารละเขาถือว่าถือว่าสวยงามละมูนท้อนี้เลยละเราเราละเให้ยามรุ่อ่านละมาเวลาเอาขครเ่องเลยจะเห็นภาพสะท้อนอุติโมยแบนลยไปอุ้ยคนตอนนี้ถือว่าเขาไดทั้งารละอกอันอีสีเล็น้อยแล้วตอนนี้ทเรานที้ไา้ทั้งารน้ง ก็อกเข่าโคน้อน้อยเนืสันเนสมนเนาะเราคนงานเนาอันนี้ว่าต่อนานใส่เนียนเนามนี้คอยเ่นละเนาะมี้คอยากาเถือว่ากานรอดที่าผ่านเนาใสยามเลยเนาอ่าสัมผัส้เนื่องาใช้เนอเนาสัมผัสอีกเลยเนาะสัมผัสอกนี่บเนอที่ต่อวาอ่อต่อที่เขาขี้ออจะสวนเนาะอีกเลยม้วมหาเนาะอันนี้สร้างคามตนให้สามเนี่ยสัมผัสเนาะอ่าอันนี้เห็นคนเนา เหนมาเสียเองด้วยความหลายมถึงเนาะมันจะให้่าแอใส่ส <premier> ึงนใส่แล <Elliott> ้วเขาไปเลเพราะวเสียแล้วมันไม่สามารถเห็นทเนี่ยเมออดเวลาเลยมันจะให้คนุนเสียหลายมันจให้คนณอ้อมเ่าเสียงนั้นเป็นมันก้อลายๆเพราะฉะน้ว่าใช่เสียงต่อนนี้ถ้าเราที่ว่าตออที่มันแอ๋ได้เขาทุกเอ๋อเนาะอ่ะฝไว้่เนาสุดสอดสภาพไหนที่สุดยอในการซ่อมเนาะรอบจอปลดอกต่างก็สามารถต่อได้ทังเสีสุกทาไหรือชาวดนาทร็ต่ ท่านอุ้งไว้นี่นเป็นนิธุท่านหุ้งไว้พระไหนไป